สวัสดีค่ะ พบกับช่องเสี่ยติน พาซิ่ง แปร๊ดๆนะคะ วันนี้ก็พามาอยู่ที่สนาม ช้าง นะคะ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ มาดูลูกสาวนะคะ มาดูพี่ออมสินรำนะคะ พี่ออมกลับมาจากจีนนะคะ แล้วก็บินตรงมาที่นี่เลยนะคะ บินตรงมาแสดง ที่งาน MotoGP นะคะบุรีรัมย์นะคะ พี่ออมสินลูกสาวเสี่ยตินนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ม.2 ค่ะ อยู่โรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์นะคะ สังกัดในวงโปงลางนะคะ วงโปงลางโรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์ค่ะ พี่เอมิลี่นะคะ แล้วก็ คุณครูโค้ชนะคะคุณครูผู้ฝึกสอนนะคะ แล้วก็คุณครูผู้ ดูแลทีมทุกๆท่านนะคะนี่ผู้อยู่เบื้องหลังนะคะ นี่พี่เอมิลี่นะคะ ลูกสาว ของพี่แสงนะคะ เวลามีงานเราก็จะไปด้วยกันนะคะ เอมิลี่ นะคะ อยู่ป.5 นะคะโปงลางได้เก่งมาก นักท่องเที่ยวนะคะ พากันมาชมนะคะ แล้วก็ถ่าย ภาพนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ มีทั้ง ชาวไทยชาวต่างชาตินะคะ ที่เข้ามา เยี่ยมชมการแสดงนี้นะคะ ขอขอบพระคุณคุณครูนะคะ ท่านผอ.นะคะกัลยาประสิทธิ์นะคะ แล้วก็ท่านรองสุนิตนะคะ ท่านรอง สันนะคะ คุณครูสันนะคะ ท่านรองพนมนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ เป็นผู้ดูแลและเป็นผู้ฝึกซ้อมและคุณครูทุกท่านด้วยนะคะ ที่อยู่ เบื้องหลังนะคะ การแสดงในครั้งนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ด้านหน้าปราสาทนะคะนู้นปราสาท จะอยู่ตรงนู้นนะคะ นี่นะคะ ฝั่งข้างหลังนี้ก็จะเป็น ลานสินค้านะคะ สินค้าของดีนะคะ ในจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ มีมากมายเลย ร้านก๋วยเตี๋ยวนะ ชมการแสดงเสร็จแล้วถ้าท่านใดหิวนะคะ ก็แวะมาชิมนะคะ เวลา ที่สนามนะคะมีงานนะคะ สินค้า ของชาวบ้านนะคะ ในเขต จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ก็จะมาขายนะคะ เหมือนเป็นตลาดเนาะเหมือนเป็นตลาดของถมตลาดนัดนะคะ จะมาขาย เพื่อให้นักท่องเที่ยวหรือคนในจังหวัดนะคะ ที่มาเที่ยวได้ มานั่งรับประทานนะคะ บรรยากาศ อันนี้คือบรรยากาศหลังสนามฟุตบอลนะคะ เมื่อกลางวันนี้ครูเอถ่ายบรรยากาศ อยู่หน้าสนาม นะคะ หน้าสนามแข่งรถ แต่ตอนนี้เป็นบรรยากาศ หลังสนามฟุตบอลค่ะ มีสองโซนนะคะ ฝั่งโซนในสนามก็จะมีอาหารขายเหมือนกันนะคะ ส่วนหลังสนามฟุตบอลก็จะมีอาหารขายเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ สนับสนุนโดยช้างนะคะ เบียร์ช้างน้ำดื่มช้างนะคะ ใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวหรือมาชมนะคะ ที่ สนามช้างบุรีรัมย์นะคะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ มาเที่ยวได้นะคะ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ สโมสรฟุตบอลของเรานะคะ เนี่ยค่ะ คือบรรยากาศ เก็บบรรยากาศมาให้ชมกันนะคะ ที่ขายเสื้อนะคะ นี่ช็อปขายเสื้อก็ด้านในก็มีนะคะ ด้านหน้าสนามก็มี โซนฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนขายเสื้อผ้านะคะ ฝั่งนู้นก็จะมี KFC นะคะ มี KFC มี Amazon นะคะ มี ร้านกาแฟนะคะ มีร้านอาหาร ผลไม้เคลือบแก้ว โอ้ยน่าทานมากเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ ชมการแสดงแล้วอย่าลืมนะคะ มาแวะรับประทานอาหารด้วยนะคะ ขออนุญาตไป ดูการแสดงของพี่ออมสินต่อก่อนนะคะ มารีวิว ที่ท่องเที่ยวในอำเภอ ในจังหวัดบุรีรัมย์ให้ดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ